สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกเนื้อหากันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามีเอ่อข้อมูลน่าสนใจชุดหนึ่งครับ เป็นเหมือนคู่มือเตรียมสอบเลยสำหรับนายช่างไฟฟ้า เนื้อหานี่แน่นมากครับ
ค่ะ
ตั้งแต่เรื่องเล็กสุดๆ อย่างอะตอม ไปจนถึงกฎสำคัญสำคัญที่ใช้เอ่อควบคุมวงจรไฟฟ้าทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะ
เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือกลั่นเอาหัวใจสำคัญของเรื่องพวกนี้ออกมา ให้ให้เข้าใจง่ายๆ
อือหือ
เหมือนมีเพื่อนที่รู้เรื่องไฟฟ้ามานั่งคุยให้ฟังเลยครับ ลองมาดูกันว่าแก่นของไฟฟ้ามันอยู่ตรงไหน แล้วทำไมพื้นฐานพวกนี้ถึงสำคัญกับเทคโนโลยีรอบตัวเราจังเลย
ใช่เลยค่ะ เรื่องพวกนี้ฟังดูอาจจะแบบว่าพื้นฐานมากๆนะคะ แต่จริงๆ แล้วมันคือโครงสร้างหลักเลยที่ทำให้ทุกอย่าง ตั้งแต่สมาร์ทโฟน ไปจนถึงระบบไฟฟ้าของประเทศทำงานได้นะคะ
ครับ
ถ้าจะให้เริ่มก็ต้องเริ่มที่จุดเล็กที่สุดจริง ๆ ค่ะ คืออะตอมเลยค่ะ
โอเค งั้นมาเริ่มแกะกันเลยนะครับเอ่อเอกสารชุดนี้เนี่ยเขาเริ่มต้นด้วยคำถามพื้นฐานจริง ๆ เลยว่าอะตอมประกอบด้วยอะไรบ้าง
ค่ะ
ซึ่งคำตอบก็คือโปรตอน นิวตรอน แล้วก็อิเล็กตรอน
ใช่ค่ะ สามอย่างหลัก
แล้วเจ้า สาม ตัวนี้มันเกี่ยวกับการเกิดไฟฟ้าได้ยังไงครับ
ๆ อ๋อ มันเกี่ยวกับประจุไฟฟ้าค่ะ โปรตอนที่อยู่ในนิวเคลียสตรงกลางอะตอมนะคะ มีประจุเป็นบวก ส่วนอิเล็กตรอนที่วิ่งอยู่รอบๆ เนี่ย มีประจุเป็นลบ
ครับ
นิวตรอนไม่มีประจุ จุดสำคัญคือธรรมชาติของประจุพวกนี้ค่ะ ประจุเหมือนกันจะผลักกัน แต่ถ้าประจุต่างกันมันจะดูดกัน
อ๋อ อันนี้เหมือนแม่เหล็กเลยป่ะครับ แบบขั้วเหมือนกันผลักกัน
คล้ายๆกันค่ะ
ขั้วต่างกันก็ดูดกัน
ใช่ค่ะ แต่ว่าอันนี้มันเป็นแรงทางไฟฟ้า ซึ่งแรงดูดระหว่างโปรตอนบวกกับอิเล็กตรอนลบเนี่ยแหละค่ะ ที่ยึดอิเล็กตรอนไว้กับอะตอม แต่ในวัสดุบางชนิดนะคะ อิเล็กตรอนตัวนอกสุด หรือที่เรียกว่าอิเล็กตรอนอิสระเนี่ย มันหลุดและเคลื่อนที่จากอะตอมหนึ่งไปอีกอะตอมหนึ่งได้ง่าย
อ๋อครับ
การเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอนอิสระนี่แหละค่ะ ที่เราเรียกว่ากระแสไฟฟ้า
เข้าใจแล้ว แสดงว่าวัสดุที่อิเล็กตรอนมันเคลื่อนที่ได้ง่าย ๆ ก็คือจะนำไฟฟ้าได้ดี
ถูกต้องค่ะ นั่นคือที่มาของการแบ่งประเภทวัสดุในงานไฟฟ้าเลยค่ะ ในเอกสารระบุไว้ สาม ประเภทหลักๆ คือตัวนำ conductor อันนี้อิเล็กตรอนเคลื่อนที่ง่ายมาก ยอมให้ไฟฟ้าไหลผ่านได้ดี
ครับ
ฉนวน insulator อันนี้ตรงกันข้ามเลย คืออิเล็กตรอนถูกยึดไว้แน่นมาก ไม่ยอมให้ไฟฟ้าไหลผ่าน
ครับผม
และก็สารกึ่งตัวนำ semiconductor ที่อยู่กึ่งกลาง ซึ่งอันเนี้ยเป็นหัวใจของพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์สมัยใหม่เลยนะคะ แต่สำหรับพื้นฐานวงจรไฟฟ้าวันนี้ เราจะเน้นที่ตัวนำกับฉนวนก่อนค่ะ
ได้ครับ ในเอกสารมีคำถามว่า ตัวนำที่ดีที่สุดคืออะไร คำตอบคือ เงิน
ค่ะ เงิน
Silver
แต่สายไฟที่เราเห็นเห็นกันทั่วไปกลับเป็นทองแดง ทำไมล่ะครับ ใช้ของดีสุดไปเลยไม่ดีกว่าหรอ
เป็นคำถามที่ดีคะ เงินเนี่ยนำไฟฟ้าได้ดีที่สุดจริง แต่ว่าราคาก็ สูงมากเหมือนกันนะคะ
อ๋อ แพง
ทองแดงนำไฟฟ้าได้ดีเป็นอันดับ สอง แต่ราคาถูกกว่ามาก ในทางปฏิบัติจึงนิยมใช้ทองแดงมากกว่า เพราะว่าเอ่อคุ้มค่ากว่าค่ะ
ครับ เข้าใจได้ค่ะ ส่วนฉนวนที่เราเห็นหุ้มสายไฟ เช่นพวกพลาสติก หรือยาง ก็มีไว้เพื่อป้องกันไม่ให้ไฟฟ้าไหลไปในทางที่ไม่ต้องการ ป้องกันอันตรายจากการสัมผัส หรือป้องกันการลัดวงจรที่สายไฟอาจจะแตะกันได้ค่ะ
แสดงว่าการเลือกใช้วัสดุก็ต้องดูทั้งคุณสมบัติแล้วก็ราคาประกอบกันด้วย
ใช่เลยค่ะ
แล้วมันมีค่าอะไรที่ใช้วัดความสามารถในการนำไฟฟ้าโดยตรงไหมครับ
มีค่ะ เรียกว่าสภาพต้านทานไฟฟ้า สัญลักษณ์คือโร ตัวโรนะคะ
โร
ค่ะ เป็นสมบัติเฉพาะของเนื้อวัสดุเลย ยิ่งค่าโรต่ำ หมายความว่าวัสดุนั้นต้านทานการไหลของไฟฟ้าน้อย หรือก็คือนำไฟฟ้าได้ดีนั่นเองค่ะ เงินจึงมีค่าโรต่ำที่สุด รองลงมาก็เป็นทองแดงค่ะ
โอเค พอเข้าใจเรื่องการไหลของอิเล็กตรอนกับวัสดุแล้ว ทีเนี้ยมาดูเรื่องปริมาณที่เราใช้วัดค่าต่างๆ ในวงจรกันบ้าง เอกสารพูดถึงประจุไฟฟ้า หน่วยเป็นคูลอมตัว C ใหญ่ อันนี้คือปริมาณของอิเล็กตรอนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ โดย หนึ่ง คูลอมนี่คือปริมาณประจุของอิเล็กตรอนจำนวนมหาศาลมาก ๆ เลยนะคะ ประมาณ หกจุดสองสี่ คูณ สิบ ยกกำลัง สิบแปด ตัวเลยค่ะ
โห เยอะมาก แล้วปริมาณสำคัญต่อมาคือ แรงดันไฟฟ้า หรือ voltage ตัว V ใหญ่ หน่วยเป็นโวลต์
ค่ะ โวลต์
เอกสารบอกว่ามันคือความต่างศักย์ไฟฟ้าระหว่างจุด สอง จุด อันนี้ช่วยอธิบายให้เห็นภาพหน่อยได้ไหมครับว่าคืออะไร
ได้ค่ะ ลองนึกถึงแท้งน้ำสองใบที่เชื่อมต่อกันด้วยท่อที่ก้นแท้งนะคะ
ครับ
ถ้าระดับน้ำในแท้งทั้งสองเท่ากัน น้ำก็จะอยู่นิ่ง ๆ ไม่ไหลไปไหน
อ่าฮะ
แต่ถ้าแท้งหนึ่งมีระดับน้ำสูงกว่า อีกแท้งระดับน้ำต่ำกว่า มันจะเกิดความต่างระดับ หรือเหมือนกับแรงดันน้ำนะคะทำให้น้ำไหลจากแท้งสูงไปแท้งต่ำ
อ๋อ ครับครับ
แรงดันไฟฟ้าก็เอ่อคล้ายๆกันค่ะ มันคือแรงผลักดันทางไฟฟ้าที่ทำให้ประจุไฟฟ้าหรืออิเล็กตรอน เคลื่อนที่จากจุดที่มีศักย์ไฟฟ้าสูงกว่า ไปยังจุดที่ต่ำกว่า ถ้าไม่มีความต่างศักย์หรือไม่มีแรงดันไฟฟ้า ก็จะไม่มีกระแสไฟฟ้าไหลค่ะ
อธิบายได้เห็นภาพเลยครับ เหมือนต้องมีแรงดันถึงจะเกิดการไหลได้ ในเอกสารนี่มีตัวอย่างคำนวณด้วยนะครับ เขาบอกว่าถ้าแบตเตอรี่เนี่ยใช้พลังงานไป ห้าสิบ จูลตัว J
ค่ะ ห้าสิบ จูล
สูตรก็คือ V เท่ากับ W ส่วน Q ใช่ไหมครับ พลังงานหารด้วยประจุ
ใช่ค่ะ พลังงานหารด้วยประจุ
ก็จะเป็น ห้าสิบ จูลหาร สิบ คูลอมป์ก็คือ ห้า โวลต์
ถูกต้องเลยค่ะ ห้า วี นั่นคือความสัมพันธ์ระหว่างพลังงาน ประจุ และก็แรงดันไฟฟ้าค่ะ ทีนี้การเข้าใจหน่วยย่อย หรือคำนำหน้าหน่วย หรือ prefix นี้ก็สำคัญนะคะ
ครับ พวกมิลลิไมโครอะไรพวกนี้
ใช่ค่ะ อย่างในเอกสารมีถามว่า ห้าร้อย มิลลิโวลต์หรือ เอ็ม วี เนี่ย เท่ากับกี่โวลต์ คำว่ามิลลิ M มิลลิ M หมายถึง หนึ่ง ส่วนพัน หรือ สิบ ยกกำลังลบ สาม นะคะ
ครับ
ดังนั้น ห้าร้อย เอ็ม วี ก็คือ ห้าร้อยคูณสิบ ยกกำลังลบ สาม โวลต์ หรือเท่ากับ ศูนย์จุดห้า โวลต์ค่ะ
ศูนย์จุดห้า โวลต์
ค่ะ ตรงนี้ต้องขอชี้แจงนิดนึงนะคะว่า ในเอกสารต้นฉบับ เฉลยข้อ สิบสาม ตอบ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า V ซึ่งไม่ถูกต้องตามหลักการแปลงหน่วย ค่าที่ถูกคือ ศูนย์จุดห้า โวลต์ค่ะ
อ๋อ ครับครับ การแปลงหน่วยนี้เจอได้บ่อยจริง ๆ ครับ ต้องระวังให้ดี แล้วแหล่งที่มาของแรงดันไฟฟ้ากระแสตรงหรือ ดี ซี ที่เราใช้กันบ่อยๆ มีอะไรบ้างครับ
ก็มีตั้งแต่ถ่านไฟฉาย แบตเตอรี่แบบต่างๆ เซลล์แสงอาทิตย์หรือโซลาร์เซลล์นะคะ ไปจนถึงเครื่องกำเนิดไฟฟ้ากระแสตรงหรือ ดี ซี generator ค่ะ
ครับ
ในเอกสารยังแบ่งประเภทเซลล์ไฟฟ้าเป็น สอง แบบหลักๆ ด้วยค่ะ คือเซลล์ปฐมภูมิ primary cell พวกนี้คือใช้แล้วหมดไปชาร์จใหม่ไม่ได้ เช่นถ่านไฟฉายอัลคาไลน์ทั่วไปที่เราใช้กันค่ะ
อ๋อ แบบใช้แล้วทิ้งเลย
ใช่ค่ะ กับอีกแบบคือเซลล์ทุติยภูมิ secondary cell อันนี้คือแบบที่ชาร์จไฟใหม่ได้หลังจากใช้หมดไปแล้ว
ครับครับ เช่นแบตเตอรี่มือถือ แบตเตอรี่รถยนต์ หรือพวกแบตสำรองไฟ ยู พี เอส ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ แล้วความจุของแบตเตอรี่พวกนี้เขามักจะบอกเป็นแอมแปร์ชั่วโมงหรือ เอ เอช
ครับ เอ เอช
ค่ะ ค่านี้บอกอะไรเราได้บ้างคะ
ในเอกสารมีตัวอย่างครับว่า ถ้าแบตมีความจุ ห้าสิบ เอ เอช แล้วเราใช้งานโดยดึงกระแสคงที่ ห้า แอมป์ตัว A
ค่ะ
จะใช้ได้นานเท่าไหร่ คำตอบคือ สิบ ชั่วโมง
อืม
มาจาก ห้าสิบ เอ เอช หารด้วย ห้า เอ ได้ สิบ H ก็แสดงว่าค่า เอ เอช บอกถึงความสามารถในการจ่ายกระแสในช่วงเวลาหนึ่งๆ
ถูกต้องค่ะ มันเป็นตัวบ่งชี้คร่าวๆ ว่าแบตเตอรี่จะใช้งานได้นานแค่ไหน ภายใต้ภาระหรือโหลดที่กำหนดนะคะ ซึ่งมีประโยชน์มากในการเลือกขนาดแบตเตอรี่ให้เหมาะสมกับการใช้งานค่ะ
โอเค เมื่อมีแรงดัน V เป็นตัวผลัก ก็ต้องมีการไหลเกิดขึ้น นั่นคือกระแสไฟฟ้า current ตัว I ซึ่งมีหน่วยเป็นแอมแปร์ตัว A ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แอมแปร์ กระแสไฟฟ้าคืออัตราการไหลของประจุไฟฟ้าผ่านจุดใดจุดหนึ่งในวงจรค่ะ ถ้าประจุไหลผ่านมากในเวลาสั้นๆ ก็หมายความว่ากระแสสูง
ครับ
หนึ่ง แอมแปร์ก็คือการไหลของประจุ หนึ่ง คูลอมป์ในเวลา หนึ่ง วินาทีค่ะ
มีตัวอย่างคำนวณในเอกสารเหมือนกันครับ คิว ยี่สิบ เขาบอกถ้าประจุ สิบ คูลอมป์ไหลผ่านในเวลาเอ่อสองวินาทีตามที่ใช้คำนวณในเฉลยเขานะครับ
ค่ะ สอง วินาที
กระแสจะเป็น I เท่ากับ คิว ที ก็คือ สิบ C หาร สอง S ได้ ห้า A
ถูกต้องค่ะ ห้า แอมแปร์
หน่วยย่อยของกระแสก็มีเหมือนกัน อย่างไมโครแอมแปร์มิว A ในคำถาม ยี่สิบเอ็ด บอกว่า สาม มิว A เท่ากับกี่ A
ค่ะ ไมโคร
คำว่าไมโครคือ สิบ ยกกำลังลบ หก ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ สิบ ยกกำลังลบหก
งั้น สาม มิลลิแอมก็คือ สาม คูณ สิบกำลังลบ หก แอมป์
ถูกต้องค่ะ การเข้าใจเรื่องกระแสสำคัญมากนะคะ เพราะว่าปริมาณกระแสที่ไหลผ่านเนี่ย มีผลต่อความร้อนที่เกิดขึ้นในสายไฟ หรือความปลอดภัยโดยตรงเลยค่ะ
เอาละครับ เรารู้จักแรงดัน V ที่เป็นแรงผลัก รู้จักกระแส I ที่เป็นการไหลแล้ว อีกตัวแปรสำคัญที่ขาดไม่ได้เลยคือ ความต้านทาน resistance ตัว R
ค่ะ R
หน่วยเป็นโอห์ม โอห์ม สัญลักษณ์โอเมก้าตัวนี้ทำหน้าที่อะไรครับ
ความต้านทานก็ตามชื่อเลยค่ะ คือคุณสมบัติของวัสดุที่ต้านหรือขัดขวางการไหลของกระแสไฟฟ้า ลองนึกถึงท่อน้ำเดิมนะคะ ถ้าท่อมีขนาดเล็กลง หรือมีอะไรกีดขวางข้างใน น้ำก็จะไหลได้ยากขึ้น
ครับ ไหลไม่สะดวก
ใช่ค่ะ นั่นคือมีความต้านทานการไหลสูงขึ้น ในทางไฟฟ้า วัสดุทุกชนิดมีความต้านทานอยู่บ้างนะคะ ยกเว้นพวกตัวนำยิ่งยวด แต่ตัวต้านทานหรือ resistor ที่เป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ย ถูกสร้างขึ้นมาให้มีค่าความต้านทานที่แน่นอนตามที่เราต้องการ เพื่อควบคุมปริมาณกระแสหรือแรงดันในวงจรค่ะ
แล้วเราจะรู้ค่าความต้านทานของเจ้าตัว resistor เล็กๆ พวกนั้นได้ยังไงครับ เห็นมันมีแถบสีสีอยู่เต็มเลย
อ๋อ นั่นคือรหัสแถบสีค่ะ เป็นวิธีมาตรฐานสากลเลยในการบอกค่าความต้านทาน แล้วก็ค่าความคลาดเคลื่อนด้วยค่ะ
ครับ
อย่างในเอกสาร คิว ยี่สิบสาม มีตัวอย่างแถบสีแดง ส้มดำเงิน อันนี้จะอ่านค่าได้ ยี่สิบสาม โอห์ม คลาดเคลื่อนบวก สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
แดงคือ สอง ส้มคือ สาม ดำคือตัวคูณ สิบกำลังศูนย์หรือ หนึ่ง เงินคือบวก สิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ
ก็เป็น ยี่สิบสาม คูณ หนึ่ง ได้ ยี่สิบสาม โอห์ม บวก สิบเปอร์เซ็นต์เข้าใจแล้วครับ การอ่านค่านี่สำคัญมากเวลาประกอบหรือซ่อมวงจรนะครับ
สำคัญมาก ๆ ค่ะ
ทีนี้พอเรารู้จัก V I R ครบทั้ง สาม ตัวแล้ว ก็มาถึงกฎที่เอ่อเหมือนเชื่อมโยงทั้ง สาม ตัวนี้เข้าด้วยกัน นั่นคือกฎของ Ohm's Ohm's Law
ใช่ค่ะ กฎนี้สำคัญมาก
เอกสารบอกว่าใจความสำคัญคือกระแส I จะแปรผันตรงกับแรงดัน V และแปรผกผันกับความต้านทาน R
ใช่ค่ะ นั่นคือหัวใจเลย เขียนเป็นสมการง่าย ๆ ที่ใช้กันบ่อยที่สุดคือ V เท่ากับ I คูณ R ค่ะ
V เท่ากับ ไอ อาร์
หรือถ้าอยากหากระแสก็จัดรูปใหม่เป็น I เท่ากับ V ส่วน R
ครับ
หรือถ้าอยากหาความต้านทานก็ R เท่ากับ V ส่วน I ในเอกสารบางทีเขาอาจจะใช้ E แทน V นะคะ ซึ่ง E มักจะหมายถึงแรงเคลื่อนไฟฟ้าจากแหล่งจ่าย เช่นแบตเตอรี่ แต่ V มักจะหมายถึงแรงดันที่ตกคร่อมส่วนใดส่วนหนึ่งของวงจร แต่หลักการของกฎโอห์มยังคงเหมือนเดิมค่ะ
โอเคครับ แล้วความหมายในทางปฏิบัติคืออะไรครับ
ก็หมายความว่าถ้าเรามีแหล่งจ่ายไฟที่มีแรงดันคงที่ เช่นแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์นะคะ แล้วเราไปต่อกับวงจรที่มีความต้านทานสูง กระแสที่ไหลก็จะน้อยค่ะ
ครับผม
แต่ถ้าต่อกับวงจรที่มีความต้านทานต่ำ กระแสก็จะไหลได้มาก หรือมองอีกมุม ถ้าความต้านทานในวงจรคงที่ แต่เราเพิ่มแรงดันของแหล่งจ่ายให้สูงขึ้น กระแสที่ไหลในวงจรก็จะสูงขึ้นตามไปด้วย
อ๋อ ครับ เป็นความสัมพันธ์แบบตรงไปตรงมาที่พื้นฐานและมีประโยชน์มากในการวิเคราะห์วงจรครับ
ลองดูตัวอย่างคำนวณในเอกสารนะครับ คิว ยี่สิบเจ็ด เขาถามว่าถ้ามีแรงดัน สิบสอง โวลต์ ตกคร่อมตัวต้านทาน หก โอห์ม กระแสที่ไหลผ่านจะเป็นเท่าไหร่ ก็ใช้ I เท่ากับ V ส่วน I ใช่ไหมครับ
ครับ สิบสอง โวลต์ หาร หก โอห์ม ก็ได้ สอง แอมป์
ถูกต้องค่ะ สอง แอมแปร์หรืออีกตัวอย่างหนึ่ง ถ้ามีกระแส สิบ แอมป์ไหลผ่านตัวต้านทาน ห้า โอห์ม ถามว่าแรงดันตกคร่องตัวต้านทานนั้นจะเป็นเท่าไหร่ อันนี้ก็ใช้ V เท่ากับ I คูณ R ค่ะ
ครับ V เท่ากับ ไอ อาร์ ก็คือ สิบ แอมป์คูณ ห้า โอห์ม ได้ ห้าสิบ โวลต์
ใช่ค่ะ ห้าสิบ โวลต์ ตรงนี้เป็นอีกจุดที่น่าสนใจนะคะ เฉลยในเอกสารต้นฉบับสำหรับข้อ ยี่สิบแปด ตอบ สอง โวลต์ ซึ่งดูขัดแย้งกับกฎของโอห์มโดยตรงเลย การคำนวณตามสูตร V เท่ากับ ไอ อาร์ ได้ ห้าสิบ โวลต์ค่ะ อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติที่อาจเจอข้อผิดพลาดในเอกสารได้ การเข้าใจหลักการจึงสำคัญกว่าการจำคำตอบนะคะ
จริงครับ เข้าใจหลักการสำคัญที่สุด ทีนี้ถ้าเราอยากจะวัดค่า V กับ I ในวงจรจริงๆล่ะครับ ต้องใช้เครื่องมืออะไรแล้วก็ต่อเข้ากับวงจรยังไงครับ
การวัดกระแสหรือ I นะคะ ต้องใช้แอมมิเตอร์ แอมมิเตอร์ค่ะ และต้องต่อแบบอนุกรม series กับส่วนของวงจรที่เราต้องการวัดกระแสค่ะ
ต่ออนุกรมหมายถึงว่าต้องตัดวงจรตรงนั้นเลย แล้วเอาแอมมิเตอร์ไปแทรกคั่นกลาง ให้กระแสไหลผ่านตัวมิเตอร์ไปเลยเหรอครับ
ใช่เลยค่ะ หลักการคือแอมมิเตอร์ต้องการวัดปริมาณ การไหล จึงต้องให้กระแสทั้งหมดไหลผ่านตัวมันไป
ครับ
ส่วนการวัดแรงดันหรือ V ต้องใช้โวลต์มิเตอร์ค่ะ และต่อแบบขนาน คือต่อคร่อมกับจุด สอง จุด หรือคร่อมอุปกรณ์ที่เราต้องการวัดค่าแรงดันตกคร่อมค่ะ
ต่อขนานก็คือ เอาสายวัดของโวลต์มิเตอร์ไปจิ้มคร่อมจุดที่เราสนใจ โดยไม่ต้องตัดวงจร
ถูกต้องค่ะ เพราะโวลต์มิเตอร์วัดความแตกต่างของศักย์ไฟฟ้าระหว่าง สอง จุด ไม่ได้วัดการไหลโดยตรง การต่อเครื่องมือวัดให้ถูกวิธีจึงสำคัญมากนะคะ เพื่อให้ได้ค่าที่ถูกต้อง แล้วก็ไม่ทำให้เครื่องมือเสียหายหรือวงจรผิดปกติด้วยค่ะ
โอเคครับ พอเข้าใจเครื่องมือวัดแล้ว มาดูโครงสร้างของวงจรไฟฟ้ากันบ้าง วงจรไฟฟ้าแบบง่ายที่สุดเลย ต้องมีอะไรบ้างครับ
ต้องมี สาม ส่วนหลักๆ ค่ะ คือ หนึ่ง แหล่งจ่ายไฟฟ้า power source เช่น แบตเตอรี่ หรือปลั๊กไฟบ้านเรา
ครับ
สอง ตัวนำไฟฟ้า conductor ก็คือสายไฟเพื่อเป็นเส้นทางให้กระแสไหล และ สาม ภาระทางไฟฟ้าหรือโหลด ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่ใช้พลังงานไฟฟ้าไปทำงาน เช่น หลอดไฟ มอเตอร์ หรือฮีเตอร์ค่ะ
อ๋อครับ
ถ้าขาดส่วนใดส่วนหนึ่งไป วงจรก็จะไม่สมบูรณ์ทำงานไม่ได้ค่ะ
ทีนี้การต่อโหลดหรือตัวต้านทานเข้ากับแหล่งจ่าย มันมีวิธีต่อหลักๆ อยู่ สอง แบบใช่ไหมครับ คืออนุกรมกับขนาน
ใช่ค่ะ การต่อแบบอนุกรมหรือซีรีส์คือการนำอุปกรณ์มาต่อเรียงกันไปเป็นเส้นทางเดียว เหมือนลูกโซ่เลยค่ะ
ครับ ต่อต่อกันไป
จุดเด่นสำคัญของวงจรอนุกรมคือ หนึ่ง. กระแสไฟฟ้าหรือ I เนี่ยจะไหลเท่ากันทุกจุดในวงจรเลยค่ะ
เท่ากันหมด
สอง. แรงดันไฟฟ้าหรือ V จากแหล่งจ่าย จะถูกแบ่งตกคร่อมไปตามอุปกรณ์แต่ละตัว ผลรวมของแรงดันย่อยๆ นี้จะเท่ากับแรงดันรวมพอดี
ครับ แบ่งกันไป
และ สาม. ความต้านทานรวมหรือ อาร์ ที ของวงจร จะเท่ากับผลบวกของความต้านทานย่อยทุกตัวเลยค่ะ คือ อาร์ ที เท่ากับ อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สอง บวก อาร์ สาม บวกไปเรื่อย
ตัวอย่างเช่น ถ้ามี R ร้อย โอห์ม หนึ่งร้อยยี่สิบ โอห์ม แล้วก็ สองร้อยห้าสิบ โอห์ม ต่ออนุกรมกัน อาร์ ที ก็คือ ร้อย บวก ร้อยยี่สิบ บวก สองร้อยห้าสิบ ก็เป็น สี่ร้อยเจ็ดสิบ โอห์ม
ๆ ถูกต้องค่ะ สี่ร้อยเจ็ดสิบ โอห์ม แล้วการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรมล่ะคะ เช่นเอาถ่านไฟฉายมาต่อเรียงกัน
อ๋อ ครับครับ
การต่อเซลล์แบบอนุกรม คือเอาขั้วบวกต่อขั้วลบเรียงกันไป จะทำให้ได้แรงดันไฟฟ้ารวมสูงขึ้นค่ะ เช่นถ่าน หนึ่งจุดห้า โวลต์ สอง ก้อนต่ออนุกรมกัน ก็จะได้แรงดันรวม สาม โวลต์ค่ะ
ได้โวลต์เพิ่มขึ้น แล้วการต่อแบบขนานล่ะครับ ต่างกันยังไง
การต่อแบบขนานคือการนำอุปกรณ์มาต่อคร่อมขั้วแหล่งจ่ายเดียวกันค่ะ เหมือนแยกเป็นสาขาขนานกันไป
อ่ะฮะ แยกสาขา
จุดเด่นสำคัญของวงจรขนานคือ หนึ่ง. แรงดันไฟฟ้าหรือ V ที่ตกคร่อมอุปกรณ์แต่ละตัวในแต่ละสาขาจะเท่ากันหมดเลยค่ะ แล้วก็เท่ากับแรงดันของแหล่งจ่ายด้วย
อ๋อ V เท่ากันหมดทุกเส้น
ใช่ค่ะ สอง. กระแสไฟฟ้าหรือ I รวมที่ไหลออกจากแหล่งจ่าย จะเท่ากับผลรวมของกระแสที่ไหลแยกไปในแต่ละสาขา คือกระแสจะถูกแบ่งไหลไปตามแต่ละสาขานะคะ
ครับ กระแสแยกไหล
และ สาม. อันนี้น่าสนใจ ความต้านทานรวมหรือ อาร์ ที ของวงจรขนาน จะมีค่าน้อยกว่าความต้านทานตัวที่มีค่าน้อยที่สุดในวงจรเสมอค่ะ
โห น้อยลงเหรอครับ ไม่เหมือนอนุกรมที่ยิ่งต่อยิ่งมาก
ใช่ค่ะ มันจะน้อยลง การคำนวณจะซับซ้อนกว่าแบบอนุกรมนิดหน่อย สูตรคือ หนึ่ง ส่วน อาร์ ที เท่ากับ หนึ่ง ส่วน อาร์ หนึ่ง บวก หนึ่ง ส่วน อาร์ สอง บวกไปเรื่อยๆ ค่ะ
ครับ
หรือถ้ามีแค่ สอง ตัวอาจใช้สูตรลัด อาร์ ที เท่ากับ อาร์ หนึ่ง คูณ อาร์ สอง หารด้วย อาร์ หนึ่ง plus อาร์ สอง ได้ค่ะ
แล้วการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบขนานล่ะครับ แบบเอาขั้วบวกต่อขั้วบวก ลบต่อลบ
การต่อเซลล์แบบขนาน แรงดันรวมจะยังคงเท่ากับแรงดันของเซลล์เดียวนะคะ แต่จะเพิ่มความสามารถในการจ่ายกระแส หรือทำให้ใช้งานได้นานขึ้นค่ะ
อ๋อ โวลต์เท่าเดิม แต่จ่ายกระแสได้เยอะขึ้น
ประมาณนั้นค่ะ มีคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกันคือความนำไฟฟ้าหรือ conductance ตัว G นะคะ ซึ่งเป็นส่วนกลับของความต้านทาน G เท่ากับ หนึ่ง ส่วน R หน่วยเป็น Siemens ตัว S ค่ะ ยิ่ง G สูงก็คือยิ่งนำไฟได้ดี หรือ R ต่ำนั่นเองค่ะ
เมื่อมีกระแสไหลผ่านความต้านทาน มันเกิดอะไรขึ้นอีกครับ เหมือนจะมีความร้อนเกิดขึ้นด้วยหรือเปล่าครับ
ใช่เลยค่ะ นั่นคือเรื่องของกำลังไฟฟ้าตัว P และพลังงานไฟฟ้าตัว W ค่ะ กำลังไฟฟ้าคืออัตราการใช้พลังงาน หรืออัตราการทำงานของอุปกรณ์ไฟฟ้า มีหน่วยเป็นวัตต์ตัว W ค่ะ
วัตต์ W
ถ้าวัตต์สูงก็คือใช้พลังงานเร็วหรือทำงานได้มากในเวลาเท่ากัน สูตรคำนวณกำลังไฟฟ้ามีหลายรูปแบบเลย ขึ้นอยู่กับว่าเรารู้ค่าอะไรบ้าง ที่ใช้บ่อยๆ ก็คือ P เท่ากับ V คูณ I กำลังเท่ากับแรงดันคูณกระแส
ครับ
P เท่ากับ I กำลังสองคูณ R กำลังเท่ากับกระแสยกกำลังสองคูณความต้านทาน สูตรนี้บอกเราว่ากำลังงานที่สูญเสียในรูปความร้อนในตัวนำหรือตัวต้านทาน มันขึ้นกับกระแสยกกำลังสองเลยนะคะ
โอ้โห เยอะเลย
และ P เท่ากับ V กำลังสองส่วน R กำลังเท่ากับแรงดันยกกำลังสองหารความต้านทานค่ะ
ตัวอย่างเช่น ถ้า R เท่ากับ ห้า โอห์ม และ I เท่ากับ สอง แอมป์ไหลผ่าน กำลังคือ P เท่ากับ I squared R ก็ สองกำลังสองคูณ ห้า ได้ ยี่สิบ วัตต์
ใช่ค่ะ ยี่สิบ วัตต์
หรือถ้า V เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ โวลต์ และ I เท่ากับ ห้า แอมป์กำลังคือ พี วี ก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ คูณ ห้า ได้ หกร้อย วัตต์
ถูกต้องค่ะ ทีนี้พลังงานไฟฟ้าตัว W ก็คือกำลังไฟฟ้า P ที่ใช้ไปคูณด้วยเวลา T ที่ใช้งานค่ะ
W เท่ากับ P คูณ T
ใช่ค่ะ W เท่ากับ พี ที หน่วยของพลังงานอาจจะเป็นจูล ซึ่งเท่ากับวัตต์วินาที หรือหน่วยที่คุ้นเคยในการคิดค่าไฟคือกิโลวัตต์ชั่วโมง หรือที่เราเรียกว่ายูนิตนั่นแหละค่ะ
การแยกแยะระหว่างกำลังที่เป็นอัตรากับพลังงานที่เป็นปริมาณทั้งหมดนี่สำคัญมากนะครับ อย่างเวลาเลือกซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้า เราดูวัตต์ P เพื่อรู้ว่ามันกินไฟเร็วแค่ไหน
ใช่ค่ะ
แต่ค่าไฟที่เราจ่ายจริงมันขึ้นอยู่กับพลังงาน W คือเอาวัตต์ไปคูณกับชั่วโมงที่ใช้งาน
ถูกต้องค่ะ
คิว สี่สิบเอ็ด มีตัวอย่างเปรียบเทียบการสิ้นเปลืองพลังงาน ซึ่งเตารีด หนึ่งพันสี่ร้อย วัตต์ใช้ สองจุดห้า ชั่วโมง จะใช้พลังงาน หนึ่งพันสี่ร้อย คูณ สองจุดห้า ได้ สามพันห้าร้อย วัตต์ หรือ สามจุดห้า กิโลวัตต์อาวส์ซึ่งมากที่สุดในตัวเลือกนั้นเลย
ใช่ค่ะ เข้าใจสองคำนี้จะช่วยให้ประมาณค่าไฟ หรือเลือกใช้อุปกรณ์ได้เหมาะสมขึ้นมากเลยค่ะ
นอกจากกฎของโอห์มแล้ว เอกสารยังพูดถึงกฎของเคอร์ชอฟอีก สอง ข้อ อันนี้ใช้ทำอะไรครับ ดูเหมือนจะซับซ้อนขึ้น
กฎของเคอร์ชอฟมีประโยชน์อย่างยิ่งเลยค่ะ ในการวิเคราะห์วงจรที่ซับซ้อนขึ้น ที่กฎของโอห์มอย่างเดียวอาจจะ เอ่อรับมือไม่ไหว มี สอง กฎคือ หนึ่ง. กฎแรงดันไฟฟ้าของเคอร์ชอฟ K V L กฎนี้เกี่ยวกับแรงดันในวงจรปิดหรือลูปใด ๆ นะคะ มันบอกว่าผลรวมทางพีชคณิตของแรงดันทั้งหมดในวงจรปิดหนึ่งรอบ มีค่าเท่ากับศูนย์ค่ะ
ผลรวมเป็นศูนย์หมายความว่ายังไงครับ
คือพูดง่ายๆก็คือในวงจรปิดวงหนึ่ง แรงดันที่แหล่งจ่ายจ่ายให้ หรือแรงดันที่เพิ่มขึ้นนะคะ
ครับ
จะเท่ากับผลรวมของแรงดันที่ตกคร่อมโหลด หรือตัวต้านทานต่างๆ หรือแรงดันที่ลดลง ในวงจรปิดนั้นพอดีเลยค่ะ เหมือนพลังงานไม่หายไปไหน แค่เปลี่ยนรูปไป K V L มีประโยชน์มากในการวิเคราะห์วงจรอนุกรม หรือหาแรงดันที่ไม่ทราบค่าในลูปค่ะ ดู คิว สี่สิบสาม คิว สี่สิบสี่ คิว สี่สิบแปด
อ๋อ ครับครับ
สอง. กฎกระแสไฟฟ้าของเคอร์ชอฟ K C L กฎนี้เกี่ยวกับกระแสที่จุดเชื่อมต่อหรือโหนด หรือจังก์ชันใด ๆ ในวงจรค่ะ มันบอกว่าผลรวมทางพีชคณิตของกระแสที่ไหลเข้าและออกจากจุดเชื่อมต่อ หนึ่งหนึ่ง มีค่าเท่ากับ ศูนย์
อันนี้พอจะเดาได้ครับแปลว่ากระแสที่ไหลเข้าจุดนั้น รวมกันแล้วต้องเท่ากับกระแสที่ไหลออกจากจุดนั้น ใช่ไหมครับ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ เหมือนน้ำที่ไหลเข้าทางแยก ต้องเท่ากับน้ำที่ไหลออกไปรวมกัน ไม่มีกระแสไฟฟ้าที่ไหนเกิดขึ้น หรือหายไปเองที่จุดต่อนั้น
ครับผม
K C L มีประโยชน์มากในการวิเคราะห์วงจรขนาน หรือหาค่ากระแสในสาขาที่ไม่ทราบค่าค่ะ ดู คิว ห้าสิบเอ็ด คิว ห้าสิบสอง ที่กระแสเข้า ห้าเอ กับ สามเอ รวมไหลออกเป็น แปดเอ หรือ คิว ห้าสิบสาม ที่ใช้ K C L วิเคราะห์หาสาขาที่ขาดได้ค่ะ
สุดท้ายแล้วครับ ในชีวิตจริงวงจรส่วนใหญ่มันก็ไม่ได้เป็นแค่อนุกรมล้วนๆ หรือขนานล้วนๆ แต่มันเอ่อผสมกันไปหมดเลย mixed circuits เราจะจัดการกับความซับซ้อนพวกนี้ยังไงครับ
หลักการคือค่อยๆ ยุบรวมค่ะ เราต้องมองหาชุดของตัวต้านทานที่ต่อกันแบบขนาน หรือแบบอนุกรมที่ชัดเจนก่อน
ครับ
แล้วคำนวณหาความต้านทานสมมูล หรือ equivalent resistance ของชุดนั้นก่อนทำให้วงจรมันดูง่ายลงทีละขั้น แล้วก็ทำซ้ำไปเรื่อยๆ จนเหลือความต้านทานรวมของทั้งวงจรเพียงค่าเดียวค่ะ
เหมือนกับเราค่อยๆ แก้ปมเชือกที่มันพันกันยุ่งๆ ทีละปม
ใช่ค่ะ คล้ายๆ อย่างนั้นเลย เมื่อเราได้ความต้านทานรวมหรือ R T ของวงจรผสมแล้วนะคะ เราก็สามารถใช้กฎของโอห์ม V เท่ากับ I R กับแหล่งจ่ายเพื่อหากระแสรวมหรือ I T ที่ไหลออกจากแหล่งจ่ายได้
ครับ หาตัวรวมก่อน
จากนั้นก็เป็นเหมือนการทำงานย้อนกลับ คือใช้ K V L K C L และกฎของโอห์มร่วมกับหลักการแบ่งแรงดันในวงจรอนุกรม แล้วก็การแบ่งกระแสในวงจรขนาน เพื่อคำนวณหาค่าแรงดันตกคร่อม หรือกระแสที่ไหลผ่านตัวต้านทานแต่ละตัวในวงจรเดิมได้ค่ะ ดูตัวอย่างการหา R T I V ใน คิว หกสิบสอง ถึง คิว หกสิบแปด นะคะ มันต้องอาศัยการมองภาพรวมแล้วค่อยๆ เจาะรายละเอียดทีละส่วนค่ะ ต้องฝึกฝนพอสมควรเลยค่ะ ถึงจะคล่อง
โอ้โห วันนี้เราเจาะลึกกันตั้งแต่พื้นฐานสุดๆ ของไฟฟ้าที่ระดับอะตอมเลยนะครับ มาจนถึงกฎเกณฑ์สำคัญที่ควบคุมวงจรซับซ้อน
ค่ะ
ทั้งเรื่องประจุ แรงดัน กระแส ความต้านทาน กำลัง พลังงาน กฎของโอห์ม กฎของเคอร์ชอฟ การต่อวงจรแบบต่างๆ แล้วก็การวิเคราะห์วงจรผสม การไล่เรียงจากคำถามคำตอบในเอกสารชุดนี้ แม้จะละเอียดนะครับ แต่ก็ช่วยให้เห็นภาพรวมแล้วก็ความเชื่อมโยงของหลักการสำคัญเหล่านี้ได้ดีจริง ๆ ครับ
หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะ เพราะความเข้าใจในพื้นฐานเหล่านี้สำคัญมากจริง ๆ ค่ะ มันเป็นรากฐานของเทคโนโลยีไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดที่เราใช้กันอยู่เลย ไม่ว่าจะเป็นในบ้าน ในอุตสาหกรรม หรือในอุปกรณ์สื่อสารต่างๆ ถ้าเราเข้าใจหลักการพื้นฐานเหล่านี้แล้ว การจะเรียนรู้เรื่องที่ซับซ้อนขึ้นก็จะง่ายขึ้นมากค่ะ
ครับ ก่อนจะจากกันวันนี้ผมขอทิ้งท้ายชวนคิดต่อยอดจากเรื่องที่เราคุยกันนิดหนึ่งครับ
ค่ะ
เราพูดถึงความต้านทานไฟฟ้า แล้วก็สภาพต้านทานของวัสดุ ที่เป็นตัวกำหนดว่าไฟจะไหลได้ดีแค่ไหน
ค่ะ
ลองจินตนาการดูเล่น ๆ นะครับว่า ถ้าวันหนึ่งในอนาคต มนุษย์เราสามารถพัฒนาวัสดุตัวนำยิ่งยวดหรือ superconductor ที่เอ่อไม่มีความต้านทานไฟฟ้าเลยแม้แต่น้อย
อืม
หรือมีความต้านทานเป็นศูนย์ แล้วที่สำคัญคือมันสามารถทำงานได้ที่อุณหภูมิห้องปกติ ไม่ต้องแช่เย็นจัดเหมือนในปัจจุบัน
โห ถ้าทำได้จริงนะคะ
การค้นพบนั้นจะเปลี่ยนโลกของเราไปได้อย่างไรบ้าง ก็น่าคิดนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ